จนกระทั่งเห็นภรรยาสวมชุดทนายความปรากฏตัวที่ศาลสามีจึงเข้าใจที่เขาจ่ายเงินสูงเพื่อจ้างทนายความทองคำมาเพื่อต่อสู้คดียากลับเป็นภรรยาที่เขามองว่าไม่มีค่าเลยที่แท้เธอคือนักกฎหมายทองคําที่เก่งที่สุดในสายอาชีพนี้และในอาชีพของเธอนั้นไม่เคยแพ้คดีเลย อย่างไรก็ตามขณะที่เธอกำลังอยู่ในจุดสูงสุดในอาชีพเธอกลับเลือกที่จะถอยออกจากอาชีพเพราะความรักและกลายเป็นแม่บ้านเต็มเวลาเพียงเพราะเธอคิดว่าเธอได้พบคนที่รักและดูแลเธออย่างสุดหัวใจในช่วงหลายปีที่ผ่านมาทุกครั้งที่เธอคิดจะทำงานบ้านสามีจะคอยลูบผมเธออย่างอ่อนหวานแล้วปฏิเสธอย่างเอาใจงานบ้านทั้งหมดให้งานนี้เป็นของฉันเธอเธอรีบไปอาบน้ำและทานอาหารเธอฉันจะไปทำงานแล้วเธอจึงจมอยู่ในกับดักแห่งความอ่อนหวานของสามีอย่างถอนตัวไม่ขึ้นแต่สิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น วันนั้นผู้หญิงเปิดการถ่ายทอดสดอยู่ให้คำเพื่อป้องกันความเ<ร>สีย,าสยหายต่อทรัพย์สินปลดระมัดระวังความปลอดภัยของทรัพย์สิน,สสนและระวังการหลอกลวงทางอินเทอร์เน็ตผู้ชายคนหนึ่งที่เสียงคล้ายสามีของเธอขึ้นมาบนเวทีทันทีทานายความหลี่นี่ไม่ใช่เสียงสามีของฉันเหรอฉันถูกผู้หญิงคนหนึ่งหลอกให้แต่งงานคุณช่วยฉันหน่อยได้ไหมผู้หญิงที่เขาพูดถึงว่าเป็นการหลอกลวงในการแต่งงานคือฉันก่อนแต่งงาน ฉันคิดว่าภรรยาของฉันเป็นภรรยาที่ดีและคุณแม่ที่ยอดเยี่ยมไม่คิดว่าหลังจากแต่งงานเธอจะเปิดเผยนิสัยขี้เกียจแต่ชอบกินผู้หญิงไม่เคยคาดคิดเลยสามีที่มักจะตามใจเธอในทุกวันกลับเป็นการแสดงตอนนั้นที่เธอพยายามช่วยเขาให้ทำข้อตกลงลูกค้าเธอที่ไม่เคยดื่มสุราต้องดื่มเหล้าขาวถึงสามขวดแบบยากลำบากจนกระทั่งเธออาเจียนจนเสียงเลือดออกในกระเพาะถึงหยุดไม่คิดว่าตอนนี้ในสายตาสามีเธอกลับกลายเป็นแม่บ้านขี้เกียจที่ชอบกินไปแล้ว ทนายความหลี่ฉันอยากขอให้คุณเป็นทนายความคดีอยากของฉันได้ไหมงั้นข้อเรียกร้องของคุณคืออะไรฉันในปีที่ผ่านมาเงินที่ฉันทำงานหนักหาได้ห้ามไม่ให้ตกไปอยู่ในมือดีวันนะทนายความชื่อดังเปิดไลฟ์ในมือของผู้หญิงคนนั้น ฉันจะให้เธอออกจากบ้านโดยไม่ได้อะไรเลยหลังจากที่เลิกไลฟ์ผู้หญิงเจ้าเล่ห์ข้างๆรู้สึกว่าคนไลฟ์เสียงคล้ายกับภรรยาของประธานบริษัทแต่ในใจของประธานภรรยามักจะเป็นแม่บ้านที่ไม่มีค่าอะไรเลยดังนั้นจึงไม่ได้ให้ความสนใจกับคำพูดของเธอห้องไลฟ์ของทานายความหลี่ของขวัญที่มาอยู่ไหนตอนเย็นฉันจะเอากลับไปคุณต้องไปด้วยผู้หญิงหน้าเหลืองนั่นได้อย่าแล้วทำไมยังจะให้ของเธออีกโอ้ทานายความหลี่เขายังไม่ได้ตอบรับการมอบหมายของฉันเลยตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะทำร้ายกัน หลอกเธอสักหน่อยสักสองสามวันเชื่อฟังนะกลับถึงบ้านสามีก็หยิบของขวัญที่ได้ในห้องไลฟ์มามอบให้ภรรยายังพูดอย่างหน้าด้านว่าเป็นของขวัญวันครบรอบแต่งงานที่เขาซื้อมาด้วยตัวเองแต่เขาก็ไม่รู้ว่าเขาเริ่มตกหลุมพรางของภรรยาแล้วผู้หญิงตรวจสอบกล่องของขวัญอย่างระมัดระวังยิ่งมั่นใจว่าวันนี้คือวันที่สามีเชื่อมต่อกับเธอเป็นอะไรไปหล่ะภรรยาฉันทําอะไรผิดไปหรือ นี่คือของที่สามีเตรียมไว้ให้เธอนะสร้อยคอแบรนด์คอที่หรูหราฉันพยายามจนค่ำคืนฉันต้องการตัวส้มซื้อสร้อยคอนี้ในราคา9.9เขากล้าพูดว่าเป็นแบรนด์หรูมาเถอะสามีจะใส่ให้เธอนะเขาเคยก็ซื้อของตลาดนัดและหลอกให้ฉันรำคาญฉันก็ถูกหลอกแบบโง่โงอย่างนี้ถูกเขาหลอกมาเป็นเวลาหกปีไม่ต้องการแล้วเป็นอะไรไปนี่คือสร้อยคอที่เธอไม่ชอบหรือแล้วสามีจะส่งให้เธอนะถ้าเธอชอบอะไรก็ซื้อเองเถอะ การมอบของโดยไม่สมัครใจสามารถเรียกคืนได้หลังจากการหย่าเขาคิดว่าฉันไม่เข้าใจกฎหมายแต่งงานกันมาเป็นเวลาหกปีทุกครั้งที่โอนเงินจะมีการบันทึกฉันทำเพื่อเขาซ่อนตัวอยู่เป็นแม่บ้านมาเป็นเวลาหกปีมันคุ้มค่าจริงเหรอเออลืมบอกคุณแม่บ้านคืนนี้อยากกินอะไรดีฉันจะทำให้คุณตามใจโอเคงั้นฉันไปเตรียมตัวหน่อย ฉันซื้อของที่คุณชอบมาชุดนอนสายเดี่ยวคนพี่รอคุณอยู่นะที่แท้เขาไปนอกใจไม่แปลกใจเลยจะให้ฉันออกไปโดยไม่มีอะไรเลยคุณ,ณภัญยาคุณลืมซื้อผักไหมใครให้คุณดูโทรศัพท์ฉันเออคุณภรรยาเมื่อกี้ฉันไม่ได้ตั้งใจคุณไม่เจ็บใช่ไหมฉันไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่ดีแล้วคุณภรรยาเมื่อกี้คุณเห็นอะไรไหม เห็นอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรสวัสดีเออดีฉันรู้แล้วฉันจะไปเดี๋ยวนี้คุณพภัญยาโครงการของฉันมีปัญหาฉันต้องรีบไปแก้ไขคุณรอฉันที่บ้านนะ ฉันจะกลับมาเดี๋ยวนี้แหละคุณจําไว้ว่าต้องกินข้าวด้วยนะหลังจากประธานบริษัทออกไปไม่นานผู้หญิงได้รับข้อความจากเพื่อนสนิทนี่คือภาพสนิทสนมระหว่างชายและหญิงเจ้าเล่ห์ผู้หญิงรีบขอที่อยู่จากเพื่อนสนิทแล้วรีบไปทันที<ๆ>เธอบังเอิญเห็นภาพที่ทั้งสองคนยิ้มและอบไล่กันดังนั้นเธอจึงหยิบโทรศัพท์ออกมาบันทึกทุกอย่างนี้อภพี่ข้างนอกเขาพูดกันว่าคุณรักภรรยาของคุณมากเลยนะ<ๆ>การแยกทางจะจริงหรือเปล่า<ๆ>ใช่แล้ว ไม่ใช่ว่าทุกคนบอกว่าคุณเป็นคนชอบเอาใจภรรยาเหรอือคนชอบเอาใจภรรยาหน้าขันคุณไม่เชื่อกันจริงๆใช่ไหมฉันกําลังสร้างภาพลักษณ์เพราะไม่อยากให้เธอไปเอาทร,รัพย์สินของฉันแค่ทร,รัพย์สินของฉันเท่านั้นและนอกจากนี้สิ่งที่ฉันให้เธอล้วนเป็นสิ่งที่หวานวานไม่ต้องการการโอนเงินฉันก็ระวังตัวไว้เหมือนกันหลังจากอยากสามารถเรียกคืนได้ต้องเป็นคุณมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนมาทํากันเถอะห้ามเลี้ยงปลาเลยนะ คุณกูซื้อเปอยหากคุณอยากอยากขนาดนี้งั้นฉันตามที่คุณต้องการคุณกูคดีอยาของคุณฉันรับงานแล้วสวัสดีพี่ใช่ฉันเองฉันจะกลับมาอีกครั้งเข้าไปเล่นในคดียาทนายความหลี่เอกสารการฟ้องร้องพร้อมหรือยังทุกอย่างพร้อมแล้ว ขาดแค่เวลาที่เหมาะสมดีมากฉันแทบรอไม่ไหวแล้วอยากกำจัดในครั้งเดียวกดดันภรรยาของฉันแล้วรับทราบฉันจะยื่นฟ้องศาลทันทีคุณต้องการดูอีกครั้งไหมไม่ต้องฉันเชื่อว่าทานายความทองคำของฉันอนาคตที่มีความสุขของฉันขึ้นอยู่กับคุณแล้วสแสดงความหวังดีขอให้รับไว้ด้วยห้า <5. S 2> เป็นการมอบด้วยความสมัครใจ ไม่ได้อยู่บ้านหลายวันพอกลับมาก็พากิ๊กกลับมาด้วยดูเหมือนว่าต้องได้มาแน่ๆถึงขั้นไม่แกล้งทำอีกแล้วให้ภรรยาแนะนำให้สักหน่อยนี่คือเลขาของฉันเอหวานเจ้าเหยาอยู่ขอฝากตัวในอนาคตด้วยภรรยาช่วงนี้เป็นไงบริษัทค่อนข้างยุง่งฉันให้หวานวานย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านจะได้ทำงานร่วมกันได้สะดวกรู้แล้วรู้แล้ว คุณไม่ว่าอะไรใช่ไหมคุณไม่อยากพูดอะไรบ้างเหรอฉันควรจะพูดอะไรดีฉันเข้าใจแล้วเธอนี่เดินเกมด้วยการถอยแล้วเข้ามาหาขอให้ฉันสงสารเธอนี่จริงๆเลยรักฉันได้ลึกซึ้งจริงๆพรรยามีบางอย่างที่ไม่สามารถบังคับได้ไม่เหมาะสมกระจายออกไปเสมอแต่พี่ซื้อไปผู้หญิงหน้าตาเหลืองคนนั้นถ้าไม่เลิกกับคุณจะทำอย่างไรเฮ้อ ฉันได้แล้วให้การป้องกันเธอไปแล้วถ้าเธอฉลาดจะเข้าใจความหมายของฉันแค่หวังว่าเมื่อตอนอย่าเธอจะไม่รักฉันมากเกินไปรังควานฉันไม่เลิกอืมหน้ารำคาญพี่ซื้อไผเกี๊ยวน้ำที่คุณทำอร่อยจริงๆคุณก็นั่งลงมากินเถอะไม่ต้องแล้วฉันมีปัญหาทางจิตเดี๋ยวนะที่นี่มีพัสดุข,ของคุณฉันเซ็นรับให้คุณแล้ว นี่คือการฟ้องหยา่าเอกสารทางกฎหมายวันขึ้นศาลอยู่ในอีกสามวันเป็นฉันที่ยื่นอุทธรณ์เองเหยาเซียวความรักลึกซึ้งแต่หน้าสัน้นระหว่างเราจะหยุดแค่นี้คุณไม่ต้องขอร้องอย่างเจ็บปวดพูดจบหรือยังโอเคคุณก็อยากแกล้งทำให้ดูเข้มแข็งเลยถ้าอยากร้องให้ก็ให้ร้องออกมาเถอะข้อความนี้ขอให้คุณเก็บไว้ถึงเวลานั้นคุณจะเป็นคนร้องไห้ เยาวเซียวพี่สาวคุณก็ไม่ต้องเหน็บแนมอีกเลยต้องการไหมพวกเราจะช่วยคุณหาทนายความนะแม้จะไม่สู้ทนายเปยทนายความที่จ้างด้วยเงินก้อนใหญ่แต่สามารถทําให้คุณแพ้ได้มันไม่ได้น่าเกลียดขนาดนั้นหรอกเพราะเราเป็นสามีภรรยากันขอแค่คุณพูดออกมาฉันจะช่วยคุณแน่นอนไม่ต้องแล้วคดีนี้ฉันจะชนะทนายความเหรียญทองที่ฉันต้องการหาแต่เป็นอันดับหนึ่งในอุตสาหกรรมที่เคยได้รับเหรียญทองในการแข่งขันทนายความทั่วโลก อันดับหนึ่งคุณจะหาคนไหนมาช่วยคุณไม่มีทางชนะได้เลยงั้นก็อีกสามวันรอดูเถอะเหยาเซียวพี่สาวทำไมคุณถึงมาฉันมาหาของบางอย่างฉันจะไปเรียกทนายจูอยู่รองการแข่งขันทนายความระดับโลก ยัวบุตรเลิกผู้ชนะอันดับหนึ่งได้รับโอกาสนี้การแข่งขันทนายความระดับโลกผู้ชนะอันดับหนึ่งคือทนายความหลียวเสวียนรางวัลทองคำระดับโลกสำหรับทนายความเป็นเกียรติแก่ทนายความทุกคนเกียรติยศที่ถูกใฝ่ฝันคุณคือคนแรกที่ได้รับเกียรติในฐานะทนายความหญิงไม่เคยนึกถึงสิ่งเหล่านี้คุณยังเก็บเอาไว้เราเรอคุณกลับมาเสมอทนายความทองคำ คุณคือทนายความทองคำนี่มันเกี่ยวอะไรกับคุณบอกคุณสักคำคุณทำเหมือนจริงๆเลยโอ้แท้จริงแล้วคุณมาหาทนายเพื่อเป็นตัวแทนคุณในคดีใช่ไหมฉันขอแนะนำคุณนะอย่าเปล่าประโยชน์เลยไม่ว่าจะหาทนายคนไหนก็ไม่มีทางชนะเขาคือสามีของคุณใช่แล้วเมื่อหกปีที่แล้วฉันทิ้งทุกอย่างเพื่อแต่งงานกับเขาตอนนี้เขามีคนรักใหม่แต่กลับต้องทำลายสะพานที่พากันมาด้วย ทานายความชูอย่าฟังเธอพูดโม้ซั่วเลยเธอไม่ได้มีงานที่เป็นเรื่องเป็นราวเลยตลอดหกปีที่ผ่านมาถ้าไม่ใช่เพราะฉันเลี้ยงคุณคงอดตายอยู่กลางถนนไปแล้วคุณกําลังพูดเรื่องอะไรอยู่คุณรู้ไหมว่าเธอคือใครคุณพูดถูกถ้าไม่ใช่เพราะคุณฉันยังไม่รู้เลยเราจะใช้ชีวิตอย่างไรอืมคุณรู้ก็ดีแล้วอย่างนี้แหละขอโทษนะที่เราเป็นสามีภรรยากาันฉันจะให้คุณสองหมื่นหยวนเป็นค่าหย่าหรือเงินแยกทางถ้าคุณตกลงจะไม่เอาสิ่งใดกลับไป ฉันก็จะไม่ฟ้องคุณคุณจะได้เงินแค่เท่านี้เพื่อไล่ฉันไปตลอดหกปีที่ผ่านมาคุณใช้ชีวิตบนความสุขของฉันฉันไม่เคยเอาเงินของคุณนั่นก็ถือว่าเป็นการอนุญาตแล้วตอนนี้คุณตกลงแล้วยังจะเรียกร้องเงินจำนวนนี้ถ้าไปถึงศาลอย่าหวังว่าจะได้แม้แต่บาทเดียวไปให้พน้น ดีมากดีมากเลยเหวี่ยเซวินคุณอย่าเสียใจนะเหยวเซวินคุณไม่ต้องใส่ใจคำพูดของเขาฉันไม่เป็นไรนะอาจารย์พี่ตอนนี้ฉันรอคอยการพิจารณาคดีอยู่ให้คนชั่วต้องรับผลที่สมควรดีนี่คือสิ่งที่คุณเก็บไว้ที่นี่เมื่อหกปีที่แล้วตอนนี้ก็ควรกลับคืนสู่เจ้าของแล้วยินดีต้อนรับกลับ ทานายหลี่ขอบคุณอาจารย์พี่อ่าเอาขยับพวกนี้รวมถึงเสื้อผ้าของเธอช่วยแพ็คและทิ้งให้ด้วยดีมากหยุดกู้ซื่อเปอยคุณทำอะไรอยู่สู้คดีอย่างนี้ให้เสร็จบ้านหลังนี้เป็นของฉันแล้ว ฉันช่วยเตรียมให้คุณก่อนแค่จัดของให้เรียบร้อยบ้านเป็นของฉันที่ซื้ออะไรทําให้ฉันต้องให้คุณเพราะฉันเลี้ยงคุณมาหกปีแค่เอาบ้านชุดนี้ไปก็ถือว่าถูกใจคุณแล้วนะกู้ซื้อเปยคุณอย่าฝันกลางวันเลยมันควรเป็นของฉันคุณไม่มีวันได้แม้แต่บาทเดียวคุณไม่คิดจริงๆหรอกนะว่าคุณจะชนะคดีนี้ได้ใช่ไหมเฮ้ทนายที่ฉันจ้างในครั้งนี้แต่นี่คืออันดับหนึ่งในวงการที่เคยได้รับรางวัลทนายความระดับโลก ทนายหลี่ที่ได้อันดับหนึ่งดังนั้นก็จริงคุณเป็นแม่บ้านจะรู้ได้ยังไงว่ารางวัลทนายความทองคําคืออะไรนี่คือารางวัลสูงสุดในวงการทนายรางวัลที่สูงที่สุดผู้ที่ได้รับเกียรตินี้ทั่วโลกไม่เกินสามคนยิ่งไปกว่านั้นยิ่งไปกว่านั้นตั้งแต่ทนายหลี่เริ่มทํางานก็แล้วแต่คุณไม่มีทั้งเงินและผู้คนคุณจะจ้างทนายความคนไหนได้คุณอย่ายืนยันเลยคุณไม่มีทางชนะแน่นอนงั้นเจอกันที่ศาลพรุ่งนี้ฉันจะให้คุณเห็น ฉันจะชนะได้ยังไงจะไม่ร้องให้จนกว่าจะถึงเวลาจริงคดีนี้คุณแพ้อย่างแน่นอนรอให้คุณไม่มีอะไรเหลือเลยเถอะที่รักทนายความที่คุณจ้างทำไมยังไม่มาถึงเลยคงไม่ใช่ว่าเธอจะไม่มาใช่ไหม บางที่ติดรถติดอยู่รออีกสักครู่มาแล้วต้องเป็นทนายความแน่ๆก็แค่ทนายความมีขนาดใหญ่ขนาดนี้เลย ทําไมถึงเป็นคุณทําไมถึงไม่สามารถเป็นฉันได้คุณเป็นทนายความเธอเป็นแม่บ้านจะเป็นทนายความได้ยังไงส่งหิมะจี้อย่าง,ง,ม,งมีมะคุณจะไม่สามารถหาทนายความเจอใช่ไหมเตรียมตัวทําเองเลยรับมือคุณฉันยังไม่ต้องจ้างทนายความแกล้งทําได้เหมือนดียังจ้างนักแสดงกลุ่มมาด้วยคุณอย่ามาแกล้งเลยเรออีกสักครู่ก็จะขึ้นศาลแล้วดูสิว่าคุณจะพูดจาแข็งกระด้างได้ยังไงเราไปกันเถอะ จำเลยคุณมั่นใจเกินไปแล้วจริงๆคุณไม่หาทานายความเลยเหรอทานายความของคุณอยู่ไหนเดี๋ยวก็จะถึงจริงเหรอทานายหลีสัญญากับผมแล้วเธอจะต้องมาแน่โจดเดี๋ยวศาลจะเปิดแล้วทานายความตัวแทนของคุณมาถึงหรือยังเดี๋ยว คุณกูคดียาเริ่มแล้ว<ะ>หลีหเยสเวียคุณต้องการให้ฉัน ฉันไม่ได้หลอกคุณนะไม่ใช่คุณขอให้ฉันไปศาลเหรอัฉนไม่ได้มาอย่างที่สัญญาไว้หรอกเหรอคุณกล้าจริงๆกล้าเลยนะที่จะแอบอ้างเป็นทนายหลีเงียบหน่อยคดียาโจทย์มีทนายความตัวแทนมาที่ศาลไหมไม่มีขอให้จดยยื่นเอกสารการฟ้องและแสดงคำร้องของคุณ ทนายหลี่เอกสารการฟ้องเตรียมพร้อมหรือยังทุกอย่างพร้อมแล้วขาดเพียงแต่โชคลาภฉันแทบจะรอไม่ไหวแล้วอยากทําให้หมดสิ้นในครั้งเดียวแรงงานจากภรรยาที่อ่อนแอของฉัน mm hmm. เมื่อได้รับเอกสารฉันจะยื่นสารทันที mm hmm. กด enter ไม่จําเป็นฉันเชื่อว่าทนายความที่ดีที่สุดของฉันอนาคตที่มีความสุขของฉันขึ้นอยู่กับคุณ เป็นคุณที่เปลี่ยนเอกสารการฟ้องคุณตั้งใจทำกูซื้อเปิดคุณกำลังคลั่งแล้วเรากับให้หลักฐานกับฉันในศาลเงียบหน่อยขอให้โจดกลับไปนั่งที่ของคุณท่านผู้พิพากษานี่คือวิธีที่เขาทำทุกวันทัศนคติต่อฉันเขาทำร้ายฉันตามอำเภอใจภายใต้การทารุณกรรมในครอบครัวของเขามานานจิตใจของฉันเกือบจะแตกสลายแล้วคุณพูดไร้สาระเงียบหน่อยโจดถ้าคุณเมินเฉยต่อระเบียบศาลอีกคุณจะถูกลงโทษ ฐานก่อความวุ่นวายในศาลซื้อเปยคุณอย่าให้เธอทําให้คุณกโกรธเธอทําตั้งใจอย่าให้เธอควบคุมคุณตอนนี้ขอให้โจทยื่นคําร้องและเหตุผลในการฟ้องท่านผู้พิพากษาความสัมพันธ์ของเราแตกหักแล้วผู้หญิงคนนี้แอบนอกใจฉันเธอไม่ทําหน้าที่ภรรยายังเอาเงินของฉันไปไปเลี้ยงชายหนุ่มฉันขอให้เธอแยกทางออกไปมีจําเลยต่อหน้าคดีหรือไม่หลักฐานการนอกใจ เดือนละฉันจะให้ค่าใช้จ่ายจำนวนมากในวันหยุดจะโอนเงินและส่งซองแดงให้เธอรวมแล้วยอดเงินไม่ต่ำกว่าล้านในบัตรของเธอกลับไม่มีเงินเหลือแม้แต่สตังเงินขนาดนี้เธอนอกจากจะหาชายหนุ่มยังจะทำอะไรได้อีกฉันขอให้จําเลยคืนเงินให้ฉันในระยะเวลาหกปีทุกบาททุกสตังที่โอนให้เธอของขวัญที่ฉันให้เธอต้องแปลงทั้งหมดเป็นเงินสดคืนให้ฉันและทรัพย์สินของฉันเธอไม่ควรคาดหวังแม้แต่สตังเดียวให้เธอออกไปอย่างไม่เหลืออะไร ตอนนี้กรุณาให้จำเลยชี้แจงคำขอในคดีคำขอของฉันคือปฏิเสธการฟ้องของโจทก์คำขอในคดีทั้งหมดดีสนและเรียกร้องให้โจทก์ชดเชยฉันในระยะเวลาหกปีความเสียหายทางวัตถุและความเสียหายทางจิตใจเธอฝันกลางวันอยู่หรือเปล่าปีที่แต่งงานที่ผ่านมาคุณไม่อยู่บ้านกินข้าวเปล่าหรอกเหรอเงินที่ฉันทำงานหนักหาได้อะไรทำให้ฉันต้องให้คุณบอกให้คุณรู้อย่าคิดแม้แต่จะคิด เงียบตอนนี้ขอให้จำเลยเสนอหลักฐานฉันจะดูว่าคุณจะมีหลักฐานอะไรให้ดูบ้างท่านผู้พิพากษาสิ่งเหล่านี้เป็นใบเสร็จที่มีมาตั้งแต่6ปีที่แล้วใบเสร็จการซื้อสินค้าสามารถพิสูจน์ได้เงินที่เขาให้ฉันใช้ทั้งหมดในการซื้อของใช้ในบ้านร่วมกันของคู่แต่งงานรวมถึงสินค้าฟุ่มเฟือยราคาแพงที่ซื้อให้เขา ของใช้ในชีวิตประจําวันใช้จ่ายเดือนละเท่าไร่กันแน่แล้วยังคุณซื้อสินค้าฟุ่มเฟือยอะไรมาให้ฉันบ้างไม่ใช่ทั้งหมดฉันซื้อของขวัญฟุ่มเฟือยให้คุณเหรอฉันรู้สึกเจ็บใจที่เห็นคุณทํางานหนักดึกดื่นแถมยังไปซื้อปลาสดกับหอยเป่าฮื้อเพื่อให้คุณมีสุขภาพดีสิ่งเหล่านี้จะให้นําไปกินในท้องหมาหรือเปล่าและเสื้อที่คุณสวมอยู่สูทเสื้อเชิ้ตเนคไทรองเท้าแม้แต่กางเกงในอันไหนที่ไม่ใช่ของที่ฉันซื้อมาละ่ะ เพื่อให้คุณได้ออกไปสังคมมีชื่อเสียงชิ้นไหนละ่ะไม่ใช่สินค้าฟุ่มเฟือยที่มีราคาแพงคุณผู้พิพากษาโจทย์กล่าวว่าซื้อของขวัญราคาสูงให้ฉันให้ฉันแปลงเป็นเงินสดให้เขาฉันขอให้โจทย์นำใบเสร็จมาตกลงโจทย์กรุณานำหลักฐานมาใบกำกับภาษีหายไปนานแล้วจะมีความคิดได้แรงเหมือนคุณได้ยังไงซื้อกางเกงนี่ยังต้องจดจำโจทย์ไม่มีหลักฐานฉันมีฉันสามารถพิสูจน์ได้ โจดย์ใช้ของปลอมหลอกฉันยังพยายามใช้ของคุณภาพต่ำมาแทนหลอกลวงเอาเงินคุณพูดอะไรอยู่ฉันเป็นประธานบริษัทอย่างเต็มตัวฉันจะไปซื้อของปลอมทำไมที่โจทย์เรียกว่าของขวัญหรูหราฉันนำไปที่เคาน์เตอร์แล้วประเมินแล้วเจ้าหน้าที่บอกว่านี่มันแค่ของราคาสิบกว่าบาทเป็นของที่ขายตามตลาดนัดเท่านั้นนี่คือรายงานการประเมินลี่เหวาเซวินคุณกล้าส่งไปประเมินจริงๆเหรอ คุณมีแผนการที่หนักหน่วงมากคุณรอวันนี้มานานแล้วใช่ไหมจริงเหรอสบายมีอาการบวมขยับเงินที่โจทให้ฉันทั้งหมดใช้สำหรับค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของขวัญราคาสูงที่โจทให้ฉันก็เป็นของปลอมทั้งนั้นขอให้ท่านผู้พิพากษาปฏิเสธโจทย์คำร้องขอคืนเงินหลักฐานเป็นจริงจำเลยยังมีอื่นๆหลักฐานสนับสนุนคำร้องขอการฟ้องลิเยเซวีคุณมีหลักฐานแค่นี้แล้วใช่ไหม อนเงินของคุณฉันสามารถไม่เอาได้แต่คุณก็อยากคิดว่าจะเอาไปจากฉันได้สักบาทเดียวใครบอกว่าฉันไม่มีหลักฐานแล้วท่านผู้พิพากษาครับในนี้เป็นหลักฐานความจริงที่โจดนอกใจขอดูหลักฐานทีเห็นด้วยฉันนะอยากอยาก,กับผู้หญิงหน้ามองนั้นนานแล้วอย่าแล้วทุกครั้งที่เล่นกับเธอเหมือนปลาตายจะไปสู้กับหวานหวานของฉันได้อย่างไร ไม่ใช่ทุกคนบอกว่าคุณเป็นคนบ้าชอบภรรยาพวกคุณคงไม่เชื่อจริงหรอกนะฉันกําลังสร้างภาพลักษณ์แค่อยากจะไม่ให้เธอแบ่งทรัพย์สินของฉันแค่นั้นโอนเงินนะฉันก็ระวังไว้หลังจากอย่าร้างสามารถเรียกคืนได้ <c oughs> คุณมีวิดีโอนี้ได้อย่างไรผู้ฟ้องร้องนอกใจในขณะที่แต่งงานและยังเบิกเงินทรัพย์สินร่วมของคู่สมรสซื้อของขวัญให้กับชู <c oughs> ฉันเรียกร้องให้ผู้ฟ้องร้องนําชูของเขามา <c oughs> ขึนของขวัญทั้งหมด ขึ้นเงินตามราคาให้ฉันและขอให้ผู้ฟ้องร้องออกจากบ้านโดยไม่มีอะไรเลยเป็นไปไม่ได้ท่านผู้พิพากษาวิดีโอนี้เธอได้สร้างขึ้นฉันไม่เคยพูดคำเหล่านี้เงียบสงบความจริงของหลักฐานศาลจะประเมินเองเลื่อนการพิจารณาคดี30นาทีตรวจสอบหลักฐานคุณพี่ซีเป้คุณไม่ต้องกังวล ฉันได้ช่วยคุณหามาแล้วทนายความเจียงฟานช่วยคุณฟ้องร้องเขาจะมาถึงในไม่ช้าทําไมชื่อเสียงนี้ถึงคุ้นหูจังเจียงฟานเป็นทนายอันดับต้นๆสิบอันดับแรกคนกี่คนอยากเจอเขาแต่ยังยากคุณนัดเขาได้จริงๆทนายเจียงได้ตอบรับแล้วช่วยคุณฟ้องอย่าแล้วดึกแล้วคุณช่างเป็นดาวโชคดีของฉันจริงๆเพียงแค่ทนายความช่วยฉันคดีนี้ฉันมั่นใจว่าจะชนะอ๋อฉันนึกออกแล้วจางฟานเคยอยู่ที่ทนายความจินใจเคยแพ้ฉัน เธอเหมาะเพียงแค่หาแพะของฉันมาช่วยเธอแล้วลี่เยาเซวินอย่าแสดงความสามารถเกินจริงเลยเธอไม่ได้แค่ในออนไลน์หรอกหรือดูความรู้กฎหมายบางอย่างไหมนี่คิดว่าตัวเองเป็นทนายเก่งจริงๆคงรอทนายมาถึงฉันจะดูว่าเธอจะยังอดดีได้ยังไงดีมากงั้นฉันรอให้เธอเรียกคนมาทนายจางมาแล้ว ได้ยินชื่อทนายจางมานานแล้ววันนี้ต้องขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคุณเธอไว้ใจได้เลยในประเทศนะยังไม่มีคดีไหนที่ฉันชนะไม่ได้ฉันพูดแล้วว่าทนายจางต้องชนะได้แน่นอนเพราะอทออนายจางต้องช่วยจัดการกับเจ้าหน้าที่ที่ไม่รู้จักตายรู้จักอยู่ของทนายจำเลยทนายจำเลยคือใครพวกคุณไม่ได้พูดถึงชื่อฉันหรอกหรือทนายความในประเทศได้ยินชื่อของฉันน่าจะไม่มีใครตอบสนองนะเธอชื่อหลีเหว่ยเซวีนคนที่ไม่ใช่ทนายความเลย เป็นแค่คนกลางๆคุณพูดถึงใครลีเยาเซวินไงเกิดอะไรขึ้นทานายความจำเลยเป็นเธอเหรอคดีของพวกคุณน,นี่ฉันรับมันไม่ได้หรอกพวกคุณหาใครอื่นเถอะอืมทานายเจียงอย่าเพิ่งไปนะคุณไม่ใช่บอกว่าในประเทศไม่มีใครชนะคุณได้เหรอคุณก็ต้องดูว่าคือใครถูกไหมแม้ว่าจะเป็นทานายความของพันธมิตรวงแดงฉันก็สามารถลองได้แต่เธอก็คือลีเยาเซวินคุณจะหาใครที่เป็นฉันได้ไหมก็สู้เธอไม่ได้ คุณเป็นผู้ชายตัวใหญ่ทำไมขี้ขาดแบบนี้ยังสู้ผู้หญิงไม่ได้เลยคุณไม่พิ่งโอ้อวดว่าเป็นทนายความที่ได้รับการจัดอันดับในระดับโลกเหรอสิบอันดับแรกเหรอใช่ค่ะทนายเจียงล่เหียวเซวินเป็นแค่คนที่เรียนรู้เกี่ยวกับกฎหมายบ้างแม่บ้านไม่ใช่ทนายความคุณไม่ต้องกลัวเธอพวกคุณน,นี่ยิ่งไม่เข้าใจอะไรเลยใช่ถูกต้องฉันคือทนายความระดับโลกสิบอันดับแรกแต่เธอคือล่เหียวสเสวียนเธอเป็นอันดับหนึ่งในการแข่งขันนั้นอะไรนะอะไร เป็นไปได้ยังไงเธอเป็นเพียงแม่บ้านไม่น่าเป็นไปได้ตามที่คุณพูดอันดับหนึ่งฉันแน่ใจว่าฉันมองไม่ผิดเธอนะตำนานในวงการทนายความของเราทุกคดีที่เธอสู้เป็นตัวอย่างที่เด่นในวงการของเราแม้แต่ของฉันยังต้องเรียกเธอว่าหลี่ลุยนี่เป็นไปได้ยังไงเธอไม่น่าจะเก่งขนาดนี้ไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่คดีนี้ฉันจะไม่สู้แล้วฉันไม่ได้กลัวที่จะแพ้ให้คุณฉันไม่คู่ควรเลยที่จะเป็นคู่แข่งของเธอ ดีใจมากที่ได้เป็นคู่แข่งกับทนายเจียงอีกครั้งเดี๋ยวก็จะถึงเวลาเปิดสารกรุณาชี้แนะด้วยนะหลี่ลุยคุณพูดเล่นเหรอฉันจะกล้าเป็นคู่แข่งของคุณได้ยังไงฉันแค่ผ่านมาที่นี่จะต้องไปแล้วนะฉันขอแนะนําพวกคุณอย่าหาทนายคนอื่นเลยในประเทศนี้ยังไม่มีใครกล้าทําเป็นคู่แข่งของหลี่ลุยหลี่ลุยท่านในครั้งนี้คุณกําลังเตรียมตัวสําหรับการกลับมาหรือเปล่าใช่ไม่อย่างนั้นอยู่บ้านนานเกินไปอีกครั้งที่ต้องถูกพูดว่า เป็นปลวกดูดเลือดอีกแล้วใครกล้าพูดแบบนี้กับคุณคุณทนายความทองคำถ้าคุณเป็นปลวกดูดเลือดคนพวกเราแม้แต่การมีชีวิตอยู่ก็ไม่สมควรแล้วโอ้ฉันพูดว่าคุณกล้าทำได้ยังไงที่บอกตัวว่าเป็นทนายความทองคำที่แท้คุณได้ซื้อจ้างทนายจางมาเชิดชูเท้าของคุณเหรอยังไงถูกพูดโดยฉันละสิกคงไม่รู้จะพูดอะไรแล้วใช่ไหมจินตนาการของคุณน่าทึ่งจริงๆไม่ไปเป็นนักเขียนบทเสียได้จริงๆลี่เยาวเสวียน คุณอย่าฉลาดเกินไปเลยขอเพียงคุณยอมรับซื้อจ้างทนายจางตกลงแยกทางอย่างสะอาดดูในฐานะที่เราเคยเป็นสามีภรรยากันฉันสามารถให้อภัยคุณได้ด้วยความสามารถของหลี่เธอหวังที่จะชนะคดีนี้ยังกะต้องซื้อจ้างอีกทําไมคุณอย่าช่วยเธอสรรเสริญเลยเธอมีความสามารถอะไรที่จะชนะการแข่งขันทนายความระดับโลกได้อย่างไรนี่คือเหรียญรางวัลจากการแข่งขันทนายความระดับโลกถ้าคุณไม่เชื่อสามารถไปตรวจสอบได้ถึงตอนนั้นพวกคุณจะรู้ ว่าตัวเองผิดมากแค่ไหนทนายหลี่ฉันมีธุระอีกฉันขอไปก่อนนะให้โทรศัพท์ฉันหน่อยทั่วโลกมีแค่สามคนที่ได้รับเหรียญน,นี้คุณจักหรือถือเป็นคนแรกทนายความหญิงคนแรกที่ได้รับเหรียญน,นี้นี่มันเป็นไปได้อย่างไร